BMW S1000RR ปี 2025 กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ทำให้โลกของซูเปอร์ไบค์ต้องจับตามองตั้งแต่วินาทีแรกที่เปิดตัว รุ่นนี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์ในฐานะสปอร์ตไบค์สมรรถนะสูง แต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไปอีกขั้น เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการขี่บนถนนทั่วไปและการซิ่งในสนามแข่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตัวรถมาพร้อมเส้นสายที่คมชัดดุดันตามแบบฉบับ BMW พร้อมแฟริงดีไซน์ใหม่ที่เน้นการไหลเวียนของอากาศ ลดแรงต้านและเพิ่มเสถียรภาพขณะใช้ความเร็วสูง ขุมพลังของ BMW S1000RR 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 999 cc ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแรงและเสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจ แต่ครั้งนี้ได้รับการปรับแต่งให้รีดพลังสูงสุดกว่า 210 แรงม้าพร้อมระบบ Shift Cam เทคโนโลยีที่ช่วยปรับระยะเปิดปิดวาล์วให้เหมาะสมในทุกช่วงรอบเครื่อง ส่งผลให้การเร่งแซงทำได้ทันใจตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบสูงสุด ความเร็วสูงสุดสามารถทำได้เกิน 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างมั่นคง และยังคงให้การควบคุมที่แม่นยำแม้ในจังหวะเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว โครงสร้างตัวรถถูกออกแบบใหม่เพื่อลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรง วัสดุที่ใช้เป็นอลูมิเนียมอลลอยเกรดสูงและคาร์บอนไฟเบอร์ในบางจุด เพื่อให้ได้ทั้งความทนทานและความเบา ทำให้การบังคับเลี้ยวและการเข้าโค้งเป็นไปอย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนหน้าหลังเป็นของระดับพรีเมียม ปรับได้หลายระดับเพื่อตอบสนองสไตล์การขี่ของแต่ละคน ไม่ว่าจะขี่ในเมืองถนนไฮเวย์หรือในสนามแข่ง ด้านเทคโนโลยี BMW S1000RR 2025 จัดเต็มเหมือนยกสนามแข่งมาอยู่ในมือผู้ขี่ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Dynamic Traction Control ABS Pro Wheelie Control Launch Control และโหมดการขี่ที่สามารถปรับได้หลายรูปแบบตามสภาพถนนและสภาพอากาศ จอแสดงผล TFT ขนาดใหญ่ให้ข้อมูลครบถ้วนชัดเจน พร้อมฟังก์ชันเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อดูการแจ้งเตือนหรือใช้ระบบนำทางได้โดยตรงจากหน้าจอรถ นอกจากนี้ยังมีระบบวิเคราะห์การขี่เพื่อช่วยให้ผู้ขี่สามารถปรับปรุงทักษะการควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกยังคงความโดดเด่นที่ทำให้รู้ทันทีว่านี่คือ S1000RR แต่เพิ่มความสปอร์ตและความดุดันมากกว่าเดิม เส้นสายคมชัดแฟริงถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น และไฟหน้าทรงเฉียบแบบเลดที่สว่างและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สีสันและกราฟิกใหม่ที่ BMW จัดมาในปีนี้ยิ่งช่วยเพิ่มความพรีเมียมและความแตกต่างบนท้องถนน BMW S1000RR 2025 ไม่ได้เป็นเพียงซูเปอร์ไบค์ที่แรงที่สุดคันหนึ่งในตลาดเท่านั้น แต่ยังมอบความสบายและความมั่นใจให้ผู้ขี่ในทุกสถานการณ์ การตอบสนองของเครื่องยนต์ที่แม่นยำ ระบบควบคุมที่ฉลาดและดีไซน์ที่ลงตัวทำให้มันกลายเป็นรถที่ทั้งนักแข่งและนักขี่สายถนนต่างอยากครอบครอง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่หลงใหลในความเร็ว เสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจหรือการออกแบบที่งดงามรถคันนี้พร้อมมอบประสบการณ์การขี่ที่ยากจะลืมให้กับคุณทุกครั้งที่บิดคันเร่ง และนี่คือเหตุผลที่ BMW S1000RR 2025 จะยังคงถูกจดจำในฐานะหนึ่งในซูเปอร์ไบค์ระดับตำนานของยุคนี้อย่างแท้จริง